จำหนูก็บ่ได้ แต่ไอ้ดำไอ้แดงและบักลายแต่ไอ้ดำไอ้แดงและบักลายมันจำหนูก็บ่ได้หนูเว้าไทยใส่ทับ ขอบคุณผัว ขอเสียงคนมักมวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่หยังไม่ใช่อันนี้ เจ้ากำลังมวนตี ไปนั่งปอดเข้าปัวหัวหีจะพุ่นอย่ามากวดตะเวียงตะเวนหลาย ผู้ใดก็ได้ขอยจ้าง20 บาทเอาไปยี่นี่ไปสีตากบอกให้คอยเนี่ย อันไหนก็ ถ้าเกิดว่าบ่มีหี บ่มีหีกับชักเบ้าเจ้าของเอาเขาเจ้าพ่อใหญ่นั่นล่ะนะ สวัสดีพี่น้องชาวบ้านอาคุณกันแล้วกันนะคะ ขอเสียงคนมาท่านได้เงินดิจิตอลนะคะ300,000ไร่เป็นที่สุด คอยกระถามมาซื้อนี่ล่ะคอยว่าเป็นนายก ข้าเจ้าอยากได้จักไปหานายกทักษิณชินวัตรปุ่นโอ้บ่แม่น นายกแพทองธาร นะคะ ขอเสียงกระเทยไม่บอกกระเทย ปาดอำเภอท่าตูมมองพ่อพันกระเทยไทยติ กูว่ามันไม่แต่หมู่บ้านสร้างมีหอดหมู่บ้านกระเทยติเดี๋ยวนี้ เอาพี่ก่อนมาฝากกระเทยค่ะ สักกวากระเทยนี้มีหลายแบบ ทั้งเอียบกระเทยควายกระเทยผี กระเทยเท่ากระเทยน้อยกระเทยหัวโปกล้วนมากมี การันตีหีแท้แพ้หีปลอมค่ะ แม่นสิมีหีแท้กะสร้างแล้วพวกผู้หญิงฉันสิบอกให้สุดท้ายกะแพ้มันนี่กูคือเก่าค่ะ ผู้ชายสมัยนี้ไว้ใจว่าได้มองได้เงินหลายมันไปมองหันล่ะฉันสิบอกให้นะคะ ว่าต้องว่าหลายอย่างห้างพี่น้องอาออกมาจากสี่บางคนสิว่าแต่งตัวจากสี่เป็นอสมหาหยอดไทยอาเบดบ่แม่นได้พี่น้อง แต่งตัวจากสี่มาเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย เห็นว่าสวยๆจากสี่เป็นร้านเสริมสวยนะคะว่าสิมาเปิดอยู่อำเภอท่าตูมมันสิมีร้านเสริมสวยบ่ล่ะอีแม่ มีบ่ แถวนี้มีอยู่ว่าตี ให้มันเจ๊งกูจะคอยสิเจริญเองตอนนี้ นะคะเปิดร้านเสริมสวยแต่ว่าเฮ็ดผู้เดียวคือสิบ่ไหวดอกอีแม่กัน
เอะอะเอะอะก็โปเอะอะเอะอะก็โป
แม่นผู้ใดล่ะมาเนี่ย
ว่าคอยโปโปจะเสียโชว์ทำไมคะ เอะอะเอะอะก็โปเอะอะเอะอะก็โป ว่าคอยโปโปจะเสียโชว์ทำไมคะ
ตำรว ตำรวจมาเอาผีบ้าไปขังค่ะแม่
เฮ้ยคนละคนกับไม่ไงยืนอยู่หนีว่างหันอยู่
อันไหนก็
อันคนละคนกับไม่ไงยืนอยู่หนีว่างหันอยู่
ผุดแล้วไปผุดแล้วไม่ใช่อันนั้น
วักไวๆแบบที่นี่ใหญ่
ว่าเป็นผีบ้าว่าสันทอ ว่าเป็นผีบ้าว่าสันทอ
บ่แมนดอก
ตี
ได้ไปเอายาน้ำกันอยู่
ยาอยู่ใส่อีก
สีธัญญา จำไปได้บ่
โอ้ยเม็นมาอีหยังล่ะนี่เม็นมาอีหยัง
อันเก้ค่ะสวัสดีค่ะ
กองไว้หันมังหันละลอน
โอ้ยอันมาสมัครงานขยับเป็นสร้างเสริมสวย
มาสมัครงาน
จ้า
โอ้ยนั่นของฉันรับตั้งแต่คนค่ะบลปีศาจค่ะ
เอา เบ้าจังที่แหละเขาแก้เขาโรงพยาบาลอยู่หมู่บ้านเนี่ย
เอาสิสิมาสมัครไปร้านเสริมสร้างเสริมสวยประสันทอ
จ้าเก้
ว้ายคันนี้
พร้อมหมดแล้วนะคะอุปกรณ์กันเตรียมมาแล้วนะคะพร้อมสมัครนะคะ
ตี คันสิมาสมัครกันสิมีความสามารถพิเศษอีหยังแน่คะ
ล่อสีผัวเศร้าบ้านค่ะ
โอ้ บอแมนจังสันมีอีหยังแน่ตัดเล็บตัดขนตัดหยังได้บอ
อ๋อกับพ่อเฮ็ดได้อยู่ค่ะเจ
เฮ็ดอีหยังไปแน่ล่ะ
ตัดขนหมอยซอยขนแตก
มีอีหยังอีกบัญญัติจากนั้น
โอ้ยกับมีดูดสิวเสียนโต๊ะขนตาโกนขนขาและหลกขนหามอยค่ะ
เรื่องที่บอกมาถ้าบอดี้เฮ็ดเป็นบททุกอย่างกันปะคะ
บอค่ะกูเบาเล่นซื่อๆ
อีขี้ขาเอ้ยสิว่าเป็นทางคนสวยประสันพอ
จ้า
มีอุปกรณ์มาพร้อม
พร้อมค่ะ
โอ้ยฉันประกาศทางเฟซบุ๊กทางไลน์ทางติดต่อบ่มีคนมาสมัครมึงมาสมัครทางไหนอีฮา
ทั้งหัวเน็กกับบูค่ะ
โอ้ยดีบอกเพื่อนว่ารับนะเป็นลูกชั่วคราวบอก
นะจ้า
ขัดที่มาสมัครกับมาเปิดร้านที่เอาเตรียมร้านเตรียมร้านพาลูกค้ามันกระดาษมันสิมีมาบอ
ที่เตรียมถ่าด้วยค่ะยู
เอามาเตรียมมาเตรียมเบิ้งมาเตรียมเบิ้งเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
อุ้ ยพี่น้องขาฮอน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 
เอ้า เจ๊
เมื่อนี้ว่าสิมาแตงโตงามสันเดว่าสิไปเบิงหมอลำบัวริมบึง
ว้ายว่าเป็นลูกค้ามาติน้อย
มีผัวฝรั่งใส่เงินให้ใส่โอ๊ะส่งเงินให้ใส่ เดือนละ300,000 400,000
เอาสวัสดีค่ะยาย่วมผ
อีหยังล่ะยาย้อมผม
ม มาดาม
มึงกะเว้าไปเนออีในบักกอก
ไม่ยังได้บักกอก
รอน
ว้าย มึงอย่าว่าน้ำบักจับกับกูเด้อ
ไม่หยังล่ะน้ำบักจับ
ลวดลาย
เว้าก็ไม่นี่ล่ะยู่ตายตะกลางทง
ไม่ยังตายอยู่กลางพง
เถียง
เว้ากับมึงนี่กับซ้ำตายแต่อยู่กลางน้ำ
ไม่หยังไหลตายอยู่กลางน้ำ
บ่เข่าทา
อุ้ยบอกว่าอีนี่กูเสียหาเสียสีบ
ไม่หยังหัน
เล่นไพ่หลังห้าน
โอ้ยสมพื้นดำนาเงียบเนี่ย
โอ้ยเป็นผู้ใดละน้อยเป็นผู้ใดละน้อย
อันมาดามค่ะมาดามคนเมียฝรั่ง
มาดามเมียฝรั่ง
อือเก
เอาแล้วสิเดี๋ยวยายไปหยาน้ำกับมันเอง
เอามันยังอย่านั่งใหญ่
เคลียร์เคลียร์
เออเอา
จะทำสักอย่าง
เอาคุณมาดามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยคุณมาดามอยากมาหาร้านเสริมสวยวัสดีค่ะ
แมน
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณผัวหูไปเที่ยวกับผัวเมื่อนะกูเที่ยวกับอีนี่เอง
โอ้ เออ
ว้ายคุณมาดามอยากมาหาร้านเสริมสวยนะไม่ควรทำเนี่ย
เห็นบ่ล่ะ บาดผมก็ได้ไปลอยแต่อีแห้งมึง
สอหอสอหอพี่บ้าขึ้นมา
เอาอย่างนั้นบัดที่นี่
ใส่ล่ะ
มึงเนี่ยมึงต้องตาย
เอาไม่สวยอีก
ใส่
ตามประเทศไทยกูพ่อนะ
ยาแสดง
ยาแสดงยาแสดง
ไอ้พวกให้ไง
ผู้ให้คิด
คุณมาดามใช่ไหมร้านเสริมสวยแล้วกันเถอะ
กินของสู้เลยผู้กัน
ไปนั่งขายอยู่ไปเร็วๆพูดเอาลูกค้าไปเร็ว
มาดามคะมาดามนี่นั่งโต๊ะแดง
เงินน่ะสิจ้างเขา พังกูนี่มาพังแล้วก็ผัวมึงอ่ะ กูจะผัวมึงน่ะ
นวดเลยนวดเลย
แย่แย่แท้
มึงก็จะไปหาเสริมสวยกูมามึงก็กอกกอกคือเกาเยอะแหงมึง
ป้ากูว่าร้านไหนเสริม
มึงไปเสริมแมงร้านไหน
กูไปเสริมร้านนั้นเกสยองเจ้าร้าน
มีหรอก
นี่
เขาปิดสงกรานต์มาแล้ว
เฮ้ยจะปวดว่าเนี่ยเขาเปิดหุ่นแตกวื้อวื้อโยว่าไปเสริมนะไปเสริมน้องเสริมหีผู้น่ะ
โอ้ย นี่เดี๋ยวร้านเขาน่ะ
เอา
ร้านหนังนี่
เซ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 
เสียแม่ไม่ใช่อะไรว่ามันหมา
ว่าไม่หมาประกาศการใช้หนาล้านแม่นผู้ใดล่ะเนี่ยฮะ
หนีเลยหนีเลยบอกว่าหนีเนี่ยมันกวนกูเนี่ย
เอาว่าถึงมาถามมาเมียกูมาเถิมสวยมันไปเถิมแมงแต่มันคือเก่า
ไว้ก็ได้มาเสริมร้านกูนะคะ ขนาดจังสี่
ใส่ร้านถูมิเตอร์ผู้สวยๆติดจังสี่
นี่เร็วร้านกูถ้าไม่เห็นว่ามาดามถึงเลข12 ล้านนี่มาเห็นน้ำร้านกูร้านนี้บ่รับคนผีบ้าค่ะร้านนี้รับตั้งแต่คนรวยค่ะ
บอรับเลยค่ะ
มาหาว่ากูเป็นบ้าแค่
จังที่กูจะบอกให้
ว่า
นับตั้งวันนี้ต่อไป
แล้วอีกนึง
เอานับหาพร้อมเต็ม
เอาโหด
ตั้งนี่กูต้องไปกูก็นึงก็นับแม่
ว่ากูจะว่ามื่อนี้มืออื่นมือฮื้อไปนี่ แล้วสงกรารเนี่ยมึงกับกูขาดกัน
ขาดพยาน
มึงจะไปเสริมสวยร้านไหนกูก็บ้าเอาร้านนี้นี่หังสีไร่ร้านนี้โอกาสหังตกไก่ ร้านนี้นี่หังก็เสริมสวยจังเทียนี่
เฮ้ยกูพยานจังมาป้ากูนี่ป้ากูนี่กูเอามืออื่นสาหัว
จะไปหาใคร
กูว่าอยาก
หนีแล้วแก
เอามืออื่น
เสียใจเด้อมึงออกกล้องทั่วประเทศกับมึงมีผู้คอมเมนต์มึงดอก
โอ้ยอยากหัวต้องภาษาเนาะ
มึงผู้ให้มึงผู้ให้มึงผู้ให้
กระซ่างกูก็เอางี้เขาไปแน่นไปซื้อเอารุ่นจำหนีก็ได้
โอ้ยมึงตำ
หูดเลยมันกระดาษว้ายมันแข่งกันที่หนาร้านกูแค่เนี่ย
ตรวจสภาพ มึงจะไปตรวจสภาพร้านไหน
ร้านไหนกระช่างกู
ควรดำควรดำ
บ่ควันดำดอกยุ่งกูนี่
บ่แต่ควรดำดากดำไก่ดำก็ เป็นกูก็เอาให้มึงก็พาดอก
สิว่าจะของคักเนาะ
กูนี่เก้าโป้
มันยังก็โผ
คน
กูกะว่าเป็นหำง้อสะได้เก้าโคกนี่ก็ได้
เย้
จ้าที่ทอดแขนก็ไม่มีค่าพ่อบาทหรอกมึง
เอาก็จะว่าไม่คา
สารอย่างของกูทอดท้องอยู่มึงกูขายเป็นแสน
โอ้ของตัวทอแขนก็ได้คือกันนั่นล่ะ
ไม่ได้จักบาท
บ่ได้จังไหนไปขายพี่พี่มันเอา1,000กด
ขายเนี่ย
ไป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 อยังมากวนกูกูสิเสริมสวย
เอาจังสิ
นะ
ขันว่าจังสิกูบ่อยู่นะมึงต่อไป
โอ้ยไปอยู่กูกับบังเงิน
กูไปหาเมียไม่ก็ได้
ไปเอารถเจ้าสายสาเสกเลขทำนี่
เมียกูมีตัวย่อเสวาสอเสือ
เมียละ มาอยู่นี่
สวย ในตำราก็มีในเฟซบุ๊กก็มีเขาเห็นตัวย่อไว้สอเสือ
เสาเสา
ว่าแมนเด้อ
ไหนเป็นพ่อแมน
ว่าแมน
ผู้ใด
ไม่ใช่เสา
ว่าแมน
ผู้ใดน่ะ
ไปมันตูนไป ไปโลดไปตายได้ก็ไปโลดกูบ่เงินบ่งอเราเสริมสวยหาผัวใหม่ใส่ผัวใหม่
อันยายา
ยาพ่อมึงกี่เดือน
เป็นไม้อีหยังราคาดีบ่มีเลยเศษอาหารน่ะนะไปไปไกลๆ
เอิญยายานี่หนีแล้วไปขึ้นฟ้าสามมึงจังไปลงนะ
เอาค่อยๆตกใส่พะแยนี่ดิ นี่พะแยเสือฟ้านี่
มาเหลียวไปเนี่ยหามาขอผู้ให้ติ หาพลากันก็ไม่ได้เป็นต้นไม่ได้เป็นแตงเลยเว้ย
อ้าวมันมาอีหยังล่ะเนี่ย
มาเสริมสวย
เสริมสวย หนาจังสิกับเสริมสวยเป็นยุติ
มันเป็นพิษพ่อพิษแมนผู้ใดหนาจังสีตัวเสริมสวย ผู้ดีผู้ดีมาเสริมหาชีแตกบอก
อยากเสริมบอกไหนเนี่ยนี่ให้คอยถามกันน่ะ
ถามโลด
เสริมบอกไหนเนี่ย
เสริมมัดทุกอย่างเสริมว่าหีพุ่น
เสริมพอนี้เสริมหมดทุกอย่าง
แม่น
คอยว่าเจ้าก็ต้องขอร้านเสริมสวยดอกคอยมีหมองนึงให้เจ้าไปอยู่
มองไหนอ่ะ
นั่นน่ะเม้นปองหมองหันละไปบอกเลย
พาเมียนไปโลด กูมาเสริมสวยกูไปยังแม่มพุ่น
โอ้ยนี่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 มาเอาเด้อคนจะจนมาเอาร้านนี้นะบอกแต่คนรวยค่ะคนรวยพอนั้น
กูจะมาเสียสิอยากภาษาเงิน
นี่นี่นี่บอ
กูไม่ได้แก่
เก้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 ขา
แม่หยัง
มันว่าบ่อึดบ่อยากภาษาเงิน
แก่สามสอบพุ่นน่ะ
ว่าเอิญว่าอยากเงินจะเป็นคนรวยตีใหญ่จะเป็นคนรวยตี
ตั้งเบ็ดกูเอาตัวข้ามตัวเกี่ยวไหม
ว้ายโอเค
หมาอยู่เพี้ยนกูใส่เขียวท้องมันก็ชุเหลี่ยมตัว
โถ
ผัวน้อยกูใส่เขียวท้องมันพร้อมตัวห้อย
ว้ายอีพูดไปรอมันมากกระดาษมันรวยคักเรียกรวยคักแน่
เอียค่ะ คือจังจีดอกค่ะ อีหลายได้ยินว่าเอียอยากเสริมสวยวัดดีค่ะ
อีนี่ว่าเขาท่า
เออ อีหลาเปิดร้านพอดีได้ค่ะเอีย
พี่
ค่ะ
เฮ้ยอีหล่าเห็นเป็นว่าสิแนวบ่
เหมิดชูแนวค่ะตั้งแต่สากกระเบียอย่าเลี้ยโลก
จักบาทไอ้
ว้ายจากบาทจังว่ากันค่ะเก้เขาเหยียดก่อนเนาะค่ะ มามามาเอียมาที่นี่ไปเพื่อนมันผู้ดีผู้ดีผู้งามเนาะ
ใหญ่ นี่บอกคนรวยบ่โหด
เอีย
คนรวย
เออคนรวย
แต่ว่าบ่เรื่องหมากเป็นบ่
ตามสบาย
โอเคให้ตามสบายได้ไหมบอ
เอาจังสี่นะเก้
ตามสบายทุกเฮ็ดหยังทุกเฮ็ด
เออ
เจ้านั่นเบิ้งอีห้านั่นไผ่สิเบิ้งมาดามผู้นี้
เลย
ว้าย เอาจังสี่ โหด
เออเอี้ย
ก่อนเห็นจังสี่หัวสิมันต้องสาหัวก่อนนะคะ
ต้องสายหัวยี่หลีค่ะเก้
เอายาสาหัวออกมาขนาดนั้นเร็ว
ได้เลยค่ะผ่าสักครู่นะคะ
สาหัวเด้อยาสาหัวกูต้องใส่เบย
เออ
นี่ค่ะเก้ยาสาหัว
ไว้
ยาสาหัวนี่ต้องซื้อมาจากห้างกูตั้งจะใส่
อีหามึงเอ้ยกูบอกให้เอายาสาหัวแท้สิไม่ได้เอาเป็ดโปมา
สติเย้
เอาขึ้นไป
เอาไม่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 โอ้ย
โอ้ย
คือจังสี่ดอกค่ะเก้ โอ้ยคุณพี่ขาใจเย็นๆนะค่ะเก้
แม่หยัง
อย่าสาผมไม่ได้ออกมาเอาจังสี่ซะ
เป็นอย่างอีก
เขาซอยผมออกก่อนซะเนาะ
ซอยผม คุณมาดามอยากซอยผมปะคะ
ค่ะค่ะซอยเลยค่ะซอยเลยค่ะ
เอากรรไกรซอยผมออกมาพูดกรรไกรซอยผม
เอากันไก่ค่ะกันไก่ค่ะเก้
เอาซ่องอีหนุ่นว่าละนุดได้
ได้เลยเลยไว้ อีหูมันว่าเป็นกรรไกรซอยผม
เอาเก้กับนอนต้องซับซับซับไปรถตัว
ซับรถตี
ซับหัวมันดีแล้ว
คุณมาดามเตรียมตัวนะคะที่ได้ซับแล้วนะคะนี่ค่ะกรรไกรตัดผมค่ะ
ไอ้ฟ้ากับพุ่งมาตัดผมหาแม่สุด
เอาปะคะ
เอาร้านฉันใส่แบบนี้ไหมค่ะ
มันตัดงามบ่ล่ะ
แล้วสิเฮ็ดบ่เฮ็ดล่ะเดี๋ยวนี้
นี่ไปบอกกันเลยดอก
สิตัดบ่ ตัดอยู่มาสั่นพอ
เอาไว้แต่เกินมีมันเฉยสักตีนกู
บ่ตัดแล้วบ่
ตัดตัว
เออค่ะตัดอยู่เดี๋ยวจังตัดเนาะพูดก่อนสิตัดเอาจังสิใส่หามือเอาสเปรย์มาฉีดซะก่อนสเปรย์
สเปรย์ได้เลยค่ะเก้ค่ะสเปรย์รุ่นนี้สิพิเศษจักหน้อยนะคะเป็นรุ่น limited edition ค่ะ
ไม่ยังอีกคะ
นี่ค่ะเก้
ไว้ แค่จะเดบัดนี้มันเอาไม่หัวฉีด
เอาเก้คือปึกแท้
จะไหน
เก้กับเผยหัวมันออกใส่ระบบโพลธรรมชาติส่วนตัวเก้
เออ พูดอมมันปะคะ
ถูกต้องค่ะ
ได้เลยค่ะอาจารย์สี่คุณมาดามค่ะ
ฉันจะนวดผม
เดี๋ยวอีฉันจะสีสเปรย์ก่อนอบไอ้น้ำนะคะ
สีสเปรย์สีสเปรย์
ได้ค่ะได้ค่ะอบสีสเปรย์ก่อนนะคะ
ขอมีห่อใส่ในเด้อขอมีห่อใส่ในเด้อขอมีห่อเด้อ
อันหนึ่งสองสาม
อ่ะเก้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  ให้กูถามได้ก่อน
อืม
สเปรย์อันนี้มึงสั่งซื้อมาแตาใส่ก่อนฮือ
อืม
มึงสั่งซื้อมาแตาใส่
อืมอืมอืม
อีหยังก่อน
อืมอืม
อีหยังก่อนฮือ
Shopee
โอ้ Shopee
โอ๊ยอย่ามากวนกุฎีไอ้น้ำกุฎีสเปรย์ให้สร้างให้ลูกค้าเนี่ย
เจ้าเฮ็ดถอนนั่นแล้วก็สิน่าจะหาผัวใหม่
สร้างเสริมโอตาย ราคาจักบาทละสเปรย์นั่น
อืม อืมอืม
ฮะ
อืมอืม
หีกับดาก
โอ้ย50 บาท
อุ้ยก็บอกให้มันชัดๆนะที่แหละ
อย่ามาหาถามมันถามมีแต่กุฎีให้ลูกค้านี่อะไรเร็วเร็วอันหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
สะเสบ
มึงถามกูดีๆเขา
เดี๋ยวสาวให้ฉันอ่านถามเนี่ย
ถามคนใหญ่
สเปรย์ยี่ห้อนี่มาก่อนไงแห้งเถอะ
เกมแม่เนี่ยไม่แบบเพียง
เมื่อก่อนเนี้ยธรรมดาค่ะเหม็นพร้อม ไปอีห้าเนี่ยบ่บอกถึงทะลุกูแล้ว
ลูกค้าไปเร็ว
หนีดอกว่าเป็นตะซิแตกให้ล้านนี้
กลับบ้าน
ที่นั่น
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
เอ้ากูกับอยากเข้าห้องน้ำ
นางลงเดี๋ยวนี้เกีย
ที่อยากเขาข้างในมาย้ำนี่เขาสิอบไอ้น้ำให้เราเนี่ย
เข้าห้องน้ำก่อนกันได้
บ่ได้บ่ได้บ่
บอตอกลับบ้านอีเดี๋ยวนี้ นั่นมันก็อยากเสริมความแท้สวยนั่น นั่นมันก็อยากเสริมสวยคักแท้
อยากเสริมตอนนี้แต่ตอนนี้กูอยากเข้าห้องน้ำ
บอได้พูด ก้อนที่เสริมสวยต้องมีแนวมาสปาซะก่อน
ต้องสปา
เออเอาออกมาเลยเอาออกมาสปาแล้ว เอานางถ่ายแล้วก่อนนะคะหูเร็วเร็วเห็นเร็วอีหาเห็นซาปะนั่น เอาเร็ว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 เออสปาใส่ลงไป นั่นแหละค่ะเดี๋ยวยายเทียนสปาก่อนนะคะยายจอย
ให้ดีๆได้ให้ดี
ได้ค่ะได้ค่ะ
ๆว่าดีประจายเงินแม่นได้กว่า
คนรวยจากสี่เนาะแล้วเป็นผาขี้เหนียวหัวท้องเลยนะ
ขออนุญาตประกาศครับ
ไก่เฮ็ดดีปะนี่
รถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่งองู 583 จังหวัดสุรินทร์ไปที่รถของท่านด่วนครับ ขณะนี้รถท่านมีปัญหานะครับร้องเสียงดังอยู่นะครับกไก่งองู 583 จังหวัดสุรินทร์ครับ ไปที่รถของท่านด่วนครับ ขณะนี้รถท่านมีปัญหาครับ
ไปเด้อไปหารถด่วนเด้อจะไปรถธรรมดาเด้อพ่อเด้อ
เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเหลือแต่สองล้อก็ไหวนะคะอะไรยายใจอบไอ้น้ำก่อนนะคะ
พร้อมแล้วนะคะ
โอ้
จ้า
ไอ้น้ำบ่นี่
เอออบไอ้น้ำ
เอามาหากูเฮ็ดร้านอื่นก็มาสูบเลิกปะนี่
พร้อมจากอบไอ้น้ำไปล่ะเพคะ พร้อมไป
ฮะ
พร้อมไปยายจอย
พอแล้ว
ผัดพร้อมแล้วโอเคคอยสิอบไอ้น้ำให้เจ้านะ
ต้องถามพร้อมทีละนี่
เออก็ต้องเอาความพร้อมของลูกค้าเป็นบ่สันโหด
ไป
เอาอบแล้วก็แล้วดอกเอาไปบัดนี้สวยแล้ว
เจ้าถือหยังคือข่อยบ่ ไปแม่ยัง ไปแม่ยัง ใส่อะ อยู่ใส่ ไม่ ฮะ เนี่ยว้า หัวไปยายเสา
เต้ส่งให้แน่จ้า
มาสีแม่ชัว เล่นหาพ่อแม่ทุกที่เล่นแบบเนี้ย
โอ้ยยายจอยหัวหน้าเพิ่นมาก
คันเพิ่นมาบอกกูดิหัวกูจะมาแปดมิลลิตรพุ่นเดียว
เฮ้ยมันประกล้าแปดย้อนไฟดอกเอีย
เว้ยเว้ย
เออคอยบอกคอยจากกันมันเป็นการแสดงได้เอียจอย
แดงพ่อแม่มึงติ
น้ำนองน้ำนุงเนี่ยเป็นอย่างเดียวเนี่ย
นั่งขนาดไหนเอาไปจุดหัวกัน
กับบัวริมบึงเท่านี่ล่ะเอีย
มันต้องใหญ่กันหมดถ้าหัวกูหมายชุดรับผิดชอบไหวบ่
เอาอีห้านี่แม่ มึงสร้างมาเล่าทุกเล่ายากแค่เดียวเนี่ย มึงสิใจดีใจเย็นลงบ่ เฮ้ย
คอยเว่าเรียนชื่อมัน
สันติ โอ้ เครียดบ่บัดเนี่ย
เจ้าล่ะ
เออ มาป่านนี้กูสิพาไปเบิ่งพระเอก
เตี้ย
เออ
รอบ่
รอทำไงพร้อม วันแล้วเว่าถือคิงพะเนียน อันสดๆขอบคุณค่ะ
ครับเล็กๆน้อยๆหัวหล่อต่ออายุกับทีมงานยายจอยโสตายกิกกี้สาวหลอกกระหูสามเป่าครับ วันนี้